มาถึงข้อที่5แล้วครับ อ่านโจทย์กันก่อนเลย ปีนี้พราวมีอายุเศษ4ส่วน7ของอายุแม่ นะครับพราวอายุเศษ4ส่วน7แสดงว่าอะไรครับ เต็มเต็มเลยมี7ส่วนนะครับพราวมีอายุแค่4ส่วนของแม่นะครับ ถ้าพราวอายุ28ปี แม่มีอายุมากกว่าพราวกี่ปี คำถามนะครับอ่านดีๆครับแม่มีอายุมากกว่าพราวกี่ปี นะครับมากกว่าพราวกี่ปีไม่ได้ถามว่าแม่มีอายุเท่าไหร่นะครับ อ่านโจทย์แล้วอย่างงงนะครับ ฉะนั้นดูจากข้อมูลนะครับถ้าหาวิธีการ คิดแบบปิ้งขึ้นมาเลยไม่ได้เรามาวาดรูปแล้วก็ หาจุดที่มันจะใช้ในการคำนวณออกมาซะก่อนนะครับว่า มันจะวิธีการคิดมันจะเป็นยังไง ฉะนั้นจากโจทย์บอกว่าเศษ4ส่วน7เนี่ย คืออายุของพราวใช่ไหมครับ เทียบกับอายุของแม่ฉะนั้นหมายถึงว่าอายุของแม่เนี่ยถ้าแบ่งออกเป็น7ส่วนนะครับเราเขียนเป็นภาพนะครับ7ส่วนนี้ครับคืออายุของแม่พราวมีแค่4ใน7นะครับของแม่ก็คือพราวมีแค่นี้ครับ4ช่อง ฉะนั้นคำถามถามว่า อายุของแม่มากกว่าพราวเท่าไหร่ก็คือไอ้3ช่องที่เหลือนี่เองครับ คือที่จะต้องเอาไปคิดแล้วเป็นอายุที่มากกว่า นะครับ แม่นะครับเป็นอายุที่แม่มีอายุมากกว่าพราว นะครับโจทย์ยังให้ข้อมูลมาด้วยนะครับว่าพราวอายุ28ปีนะ ฉะนั้นวิธีการทำทำได้หลายแบบทำได้หลายวิธีแล้วแต่จะเริ่มต้นคิดวิธีไหนนะครับ จะแสดงวิธีการคิดให้1วิธีก่อนนะครับ วิธีทำนะครับมาลองดูนะครับเราจะทำการบอกข้อมูลตามโจทย์ให้มานะครับว่าพราวมีอายุเศษ4ส่วน7ของแม่ซึ่งก็คืออะไรครับ ซึ่งก็คือถ้าแบ่งอายุแม่เป็น7ส่วนแล้วพราวมีอายุเท่ากับ4ส่วน ถูกต้องไหมตามรูปเลยครับ ตามรูปวิธีคิดข้างบน แม่แบ่งเป็น7ส่วนพราวมีแค่4ส่วนของแม่ นะครับ ฉะนั้นไอ้4ส่วนเนี่ยนะครับคิดเป็น28ปีครับ เพราะโจทย์ให้มาบอกว่าพราวอายุ28ปีฉะนั้น4ส่วนก็คือ28ปี ฉะนั้นเราจะเอา28ปีนี้ไปคิดแค่ช่องเดียวช่องเล็กๆ1ส่วนนะครับก็คือใช้วิธีการหารนะครับ ฉะนั้น1ส่วนก็คิดเป็น28หาร4หรือ28ส่วน4ครับเป็นปีเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้น1ช่องก็คือ28ส่วน4ฉะนั้นต้องการจะคิด3ส่วนทำไมต้องคิด3ส่วนครับ เพราะโจทย์ถามว่าอายุแม่มากกว่าพราวกี่ปีที่คูณ3หรือว่า3ส่วนเหตุผลเพราะว่า3ช่องนี้ครับ3ช่องที่แม่อายุมากกว่าพราวนะครับทำไมไม่คูณ7ทำไมไม่คูณ4นะครับก็คือเราต้องการจะคิดว่ามากกว่าเท่าไหร่มันอยู่ตรงนี้ครับ3ช่องฉะนั้นอายุ3ส่วนเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปคิดแล้วก็คือเอาไปคูณกับ เศษ28ส่วน4ก็คือจะได้เศษ28ส่วน4คูณ3นะครับเท่ากับ21ปีครับ ฉะนั้นตามที่โจทย์ถามว่าแม่มีอายุมากกว่าพราวกี่ปีก็ตอบได้ครับว่าแม่มีอายุมากกว่าพราว21ปีครับ คือ3ช่องนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบ21ปีครับ ฉะนั้นมีวิธีการคิดแบบอื่นได้ด้วยนะ คิดว่ายังไงครับ คิดว่าแม่มีอายุเท่าไหร่ก่อน เมื่อได้แล้วก็คือ7ช่องเนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วก็เอามาตั้งแล้วลบกับอายุของพราวก็ได้เหมือนกันเนาะ คิดได้ อีกวิธีหนึ่งที่คิดออกมาตอนนี้นะ อาจจะมีวิธีการคิดที่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะคิดด้วยวิธีไหนคำตอบของข้อที่5จะต้องได้ที่21ปีนะ จะต้องได้เท่ากันครับ มาที่ข้อที่6ครับ แพร มีที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ แบ่งที่ดินสำหรับเลี้ยงสัตว์เศษ9ส่วน20ของที่ดินที่มีอยู่ แพรมีอยู่20ส่วนนะ ใช้เลี้ยงสัตว์9ส่วนนั่นเองครับ แสดงว่าทั้งหมดมี20ส่วนจำไว้เลยนะครับ ใช้เลี้ยงสัตว์ไปที่9ส่วน เหลือที่ดินอีก550ตารางวา9ส่วน20ใช้เลี้ยงสัตว์ เหลืออยู่ แสดงว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลืออยู่11ส่วน20ถูกต้องไหมครับ แล้วไอ้11ส่วน20เนี่ย เท่ากับ550ตารางวานั่นเองครับ โจทย์บอกมาอย่างนี้ ใช้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ไอ้550ตารางวาเนี่ย พื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์เท่าใด ถ้ายังงงอยู่เขียนเป็นแผนภาพดีกว่าครับ เพื่อแสดงวิธีคิดครับ ที่ดินที่มีอยู่คือทั้งหมดนี้ครับ20ส่วนครับ เป็นเศษ9ส่วน20เอาไว้เลี้ยงสัตว์ แสดงว่าฝั่งทางด้านขวานี่ก็คือ11ส่วน20นะครับ เป็นการปลูกพืชผักสวนครัว แต่เขาไม่ได้บอกมาเป็นเศษ11ส่วน20มันบอกด้วยกัน มองจากภาพของเศษส่วนนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นจำนวนตารางวามา550ตารางวา นะครับ ฉะนั้นเป็นคำการคิดเพื่อหาคำตอบที่โจทย์ถามครับ แสดงวิธีทำครับ บอกให้เขารู้ว่าโจทย์บอกอะไรกับเรามาบ้าง แล้วก็บอกแบบอ้อมๆยังไงบ้างนะครับ โจทย์บอกแบบอ้อมๆก็คือเศษ20ส่วน20นะครับ ก็คือทั้งหมดก็คือเศษ20ส่วน20แบ่งเป็นการเลี้ยงสัตว์เสียเศษ9ส่วน20นะครับ งงไหม เขาโจทย์บอกว่าเป็น20เศษ9ส่วน20ใช่ไหม แสดงว่าทั้งหมดในที่ดินมีอยู่20ส่วนนะครับ ฉะนั้นทั้งหมดก็จะหมายถึง20ส่วน20ด้วยนะครับ เศษ20ส่วน20แล้วเอาไปเลี้ยงสัตว์เสียเศษ9ส่วน20ครับ ดังนั้นที่ดินที่เหลือเอาไปปลูกพืชผักสวนครัวก็คืออะไรครับ เศษ20ส่วน20ก็คือเต็มเลยครับ ทั้งหมดเลย ลบด้วยเศษ9ส่วน20นั่นเองครับ ซึ่งจะเหลือเท่ากับเศษ11ส่วน20ถูกต้องไหมฮะ อันนี้ทันนะ ฉะนั้น ปลูกพืชผักสวนครัวเท่ากับเศษ11ส่วน20ครับ ซึ่งไอเศษ11ส่วน20เนี่ยเท่ากับ 550 ตารางวา ฉะนั้น ถ้าเราจะทำการคิด นะครับ ว่า พื้นที่ที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์หรือว่าพื้นที่ที่ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่เราจะต้องหาให้ได้ครับว่า1ช่องนะครับ1ส่วนเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เอาไปคำนวณอย่างอื่นได้นะครับอย่างคำนวณได้ว่า9ส่วนนี้เท่ากับเท่าไหร่หรือว่า11ส่วนเท่ากับเท่าไหร่ฉะนั้นเราจะคิดต่อไปครับว่า ที่ดิน11ส่วนเนี่ยเท่ากับ550ตารางวา ฉะนั้นที่ดิน1ส่วนก็คือ550ตารางวาส่วนด้วย11ก็คือหารด้วย11นะครับตรงบรรทัดนี้จะเป็นการคิดแค่1ส่วนจากทั้งหมด20ส่วนนะครับ ฉะนั้นถ้า9ส่วนล่ะ ทำไมถึงคิด9ส่วนครับ เราจะต้องการจะรู้ว่า9ส่วนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราจะเอา550ส่วน11ไปคูณด้วย9หาคำตอบออกมาได้450ตารางวานะครับสำหรับ9ส่วน และ9ส่วนนี้ก็คือพื้นที่เลี้ยงสัตว์นั่นเองครับ แสดงว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์ก็คือ450ตารางวา ดังนั้นโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามว่าพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์เท่าไหร่ ฉะนั้นก็คือหาผลต่างกันนะครับมากกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับหาผลต่างก็ต้องเอามาตั้งและลบครับ เอา550มาทำการตั้งนะครับก็คือพื้นที่ของ การปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ550เอามาตั้ง ลบด้วยพื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์ที่เราเพิ่งจะหาได้จากตะกี้นี่ครับ เศษ9ส่วน20นะครับก็คือ450ตั้งและลบกันเหลืออยู่ที่100ตารางวาครับ ฉะนั้นโจทย์ถามว่าพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์เท่าใดข้อนี้จึงตอบได้ว่า100ตารางวาครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่82ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในหน้าต่อไปครับ